สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
นอนสบายดีลูกเถอะนะสบายดีสบายดีโอ้ยขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สาวมิงสิมา
ตุ่มตุ่ม
เฮ็ดเมนูแกงจืดพี่น้อง
แกงจืดกับเป็นหยังขั่วบ่
กับขั่วซี้นหมู ซี้นหมูนี่
เมนูคนป่วยพี่น้องวันนี้
เฮ็ด
แกงจืดให้อ้นแล้วก็ขั่วหมูขั่วชิ้นหมู
แม่ผัก หลายชนิดพี่น้องใส่เห็ดนำ
จึม
เฮ็ดให้ป้าเพิ่นกินกะสาวมิงสิบ่ได้ใส่มะเขือพี่น้อง
อันนั้น ใช่อยู่แต่บ่เป็นลายนะ จึมไปไป
เฮ็ดสองอย่างพี่น้องเฮ็ดสู่ป้ากินมื้อนี้ สามีก็เตรียมครบ หมดทุกอย่างแล้วพี่น้องมีแต่เฮาไปเริ่มเฮ็ดกันเลยนะ ข้างหม้อจ้าพี่น้อง น้องอนนท์เพิ่นอยู่กับพ่อพ่อเพิ่นพาไป เลาะลิ้น หาก็กินข้าวแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็เพิ่นกินต้มข้าวเปียก เมนูคนป่วยพี่น้องมื้อนี้ สามีสิบ่ได้ใส่มะเขือ น้ำผดไว้อีหลีพี่น้อง ใส่หมูเลย เฮ็ดสองเมนูส่วนอีกเตาสมิงสิคั่วซี้นหมูเตาตัวนี้พี่น้อง เราระหว่างเฮารอท่า หมูสุกกะเฮาก็ไปคั่วซี้นหมูก่อน จั่งได้กินพร้อมกันพี่น้อง
เออเจ้าสิขัวเจ้าสิพัดบ่
คั่วนำ
อืม
คั่วนำแล้วก็
ต้มจืดเรียบร้อยแล้ว
ต้มจืดเรียบร้อย
สบายดีพี่น้องสาวหมิงมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
อาหารคนป่วย
โอ้ยมีบุญวาสนาดีเลยว้าย
สบายดีพี่น้อง
มีแต่คนมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินโอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆเบิดสุผู้สุคน
ซอยกันมี
ตอนเกิดนั่งลุงเลย เฮ็ดเองเบิด
ตะกี้แบบบ่มีอันนั้นเนาะ มาอยู่ที่แบบ เอื้อน้องหลายเด้
อืม มีโลกอยู่นำโลกโซเชียลแหน่ ก็มันกะเนาะเขาบ่มีโลกโซเชียลก็อยู่ไผอยู่มันอยู่ อันนี้คือความจริงหมดแล้วนี่ เป็นตาแซ่บแท้นางหนู เจ้าสิต้มเจ้าตัวใดเจ้าสิต้มจืด
สิแซ่บหรือบ่เลย ตัวนี้แหละเหนียวเอาจะมาใส่ตัวนี้แหละ
เออ
ใส่ได้ที่นี่
ได้ได้ เออ
ชิมเบิ่ง
เจ้าเห็ดซองเหยื่องเลย
อันนี้สิไปซอยเอาใหม่ละ
เอาคือบ่ใส่หันนำ
มัน
เอ้ยหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อหนาวเลยเด้อ
ไม่เดียว แอนหนาวเลย
ไปก่อนเด้อเข้าข้างในก่อนเด้อ
จะไหนก็แล้วแล้ว
นี่คือโต๊ะโซฟา
ต้มเส้นมันได้เจ้าบ่อัน
ตกแล้วเขาจะกิน
นี่เกลือกับแป้งนัวคือขายคือเดียวเลย
แม่น
เบิ่งบ่ออก มันขายคือกันน่ะแป้งนัวเม็ดน้อยเนี่ย
ตอนนี้มาเฮ็ดกับข้าวเปลี่ยนอ้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
สิแซ่บหรือบ่แล้วชิมเบิ่งเด้อ เฮ็ดบ่แซ่บบ่จักนี่
บ่ได้อันนั้นได้บ่ได้กินเม็ดใหญ่ได้นี่เหอะ มันเน่าอยู่เลย ตัวสะออนเขาเห็ดแล้วมันขาวจั๊วะอันนี้
ลมเขา
สิหลงเลยพี่น้องจักสิใส่อันใดแน่เลย เมื่อกี้นี้น้องนัดเอาน้ำหวานหมักบวบมาให้ บ่เคยกินจักเทื่อ
น้องนัดมาม่า
แม่น
โอนตั้งแต่มื้อใดอันนี้
น้ำหวานหมักบวบพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อเมื่อกี้นี้ชิมเบิ่งแซ่บอยู่ได้ มันจะแบบแซ่บกว่า น้ำหวานมันนะมันหอมหมักบวบบ่เคยกิน ทางนี้สิสุกแล้ว อันนี้แม่นผักที่ใส่อันต้มจืด ผักกะหลายชนิดได้พี่น้องผักกะหล่ำ มีเห็ดเข็มนำ แซ่บพี่น้อง
ถอนออกมา มาหรือเนาะที่เรียนเนาะ
ใส่มะเขือจ้าพี่น้อง เฮ้ยมาเล่น ใส่หมากเล่น ทางนี้กระซุกแล้วพี่น้อง ใส่หมากเล่นพี่น้อง สิบ่ได้ใส่มะเขือเด้อย่านป้ากินนำบ่ได้ ทางวิกะสุกแล้วพี่น้อง ต้มจืด นี่ ใส่ผักกะหล่ำแล้วละจ้าพี่น้อง มีแต่รอทาเฮาคั่วชิ้นหมูแล้วจังกินพร้อมกันเลย ใส่ผักจ้า เมนูหมูพี่น้อง <laughs> ทั้งต้มทั้งคั่ว ลมอี เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง
หนาวอันนี้แหละพี่น้องเลยบริวันวันนี้นะคะกล่องนั่น แซ่บหรือเปล่า
อยากออกนะลืมใส่น้ำตาล ออก เค็ม
เออแซ่บแล้วแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแล้วมิ้งเลย ขั่วเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเห็นมันของเจ้ามิ้งเพิ่นขั่ว เปลี่ยนเพิ่นอยากลองเห็ดเบิ่งพี่น้องเปลี่ยนจากอ้นน้อย
ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วแล้วพี่น้อง ขั่วชิ้นหมู แล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่าป้าถ้ากินอยู่บ่จักนี่
เพิ่นถากินอยู่
ลองให้ป้าเป็นซีมเบิ่งจักสิแซ่บ ถือปากเพิ่นหรือบ่แหละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ว่าให้ป้าอ่อนน้อยเพิ่นซีมแล้วพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บ
แซ่บ
นี่มันต้มจืดตัวนี้ แต่ก็ถามป้าเพิ่นแหน่พี่น้องย่านเพิ่นผิดอะนะว่าตัวใดเพิ่นกินได้แหน่ตัวใดกินบ่ได้ คลำนำแล้วเนาะป้า
อืม
ย่านแพ้บ่ดี
เอาลำนำแล้ว
อาหารเพื่อสุขภาพได้นี่ <laughs> พี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า
สบายดีพี่น้องว่ามากินข้าวนี่
สบายดีพี่น้อง
ของอะไรฝีมือสามีพี่น้อง
เพิ่นเช้ามี
เฮ็ดครัวชิ้นหมูกับต้มจืดพี่น้อง
ผัวบ่กินน้ำบ่เดี๋ยวนี้จังว่า
โอ้เพิ่นอ่านเพิ่น
เอามาเฮ็ดสู่กินอยู่นี่
เอาน้องเอานมแต่ว่าแบ่งไว้ให้เพิ่นแล้วพี่น้องต้มกันหลายเติบ
เพิ่นบ่มีหมู่กินน้ำ เฮ็ดกับข้าวว่าป้าเจ้าส
ข้าวคือยังเย็นข้าวเย็นเลยนี่
ิ
บ่
กินหยังเพิ่นว่า
ได้อยู่
ฮะ
สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กิน
ว้า ข้าวเย็นเลย
นะ
เราบ่กินข้าวเจ้า
ว่าป่ามันอุ่นแล้ว อุ่นแต่ว่าอากาศมันเย็นมันก็เลยเย็นนำเขา
อืม
อุ่นแต่เว้นแล้ว ถามป้าไว้นี่ว่า
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน
สิกินหยัง มาเด้อพี่น้อง
สงสัยกินช่องผู้เมียบ่แซ่บ
<laughs> บ่แซ่บ
มาแล้วว่า สิกินหยังเฮาสิเฮ็ดกับข้าว มาสู่เจ้ากินอยู่นี่ว่าซั่น เลยเพิ่นแกงจืด หมูใส่ผัก
บรอกโคลีบ่เคยเอิ้น
มา
อืมประมาณ
บรอกโคลี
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 <laughs> เพื่อสุขภาพ ซื้ออันนั้น บอกฮู้เพิ่นซื้อผักรวมมาผักแป๊บนะ
แซ่บเลยมีเอ้ย
ใช่บ่
บำรุงสมองนะบรอกโคลี
เฮ็ดกับข้าวแซ่บเลย
ใช่บ่
ทำนี่แล้ว
เอานมด้วยสาว
หืม
เอานมเนี่ย
แช่ในถ้วยนี่ ในตู้เย็นเด้อโอนเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อป้า กินข้าวเด้อ
มีเคยกินได้บ่
อืม
ได้
มันแซ่บ
บ่ได้ใส่หมากพริก ใช่บ่
ได้
จืด
พากันกินจืดนะแม่ลูกอ่อนเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่พากันใส่หมัก
ได้อยู่ หมักคือกันต้มจืด
บ่พากันใส่หมักเผ็ดเลย
อืม ย่ามากินต้มจืด
หึ
ต้มเยื่อนี่จนหมดน้ำย่าเพิ่นมากิน จนหมดน้ำน้องเมฆนอนแล้วพี่น้อง
อืม
กินนมแล้วก็นอน ดึกๆนี่บ่ได้ให้บ่ปะบ่ได้ให้ปานใดบ่
ใส่ยางนม
บ่ปานใดมีแต่ลุกมาหลิ้นบ่นอนบ่หลับหั้นนะกินนมอิ่มแล้วก็บ่หลับเล่น
เพิ่นยังบูกลางเว้นกลางคืนเนาะ
รอเบิ่งหนังกระเช้าสีดา ติดละครกระเช้าสีดาพี่น้องผู้ใดติดนำเนาะม่วนได้
ม่วนบ่ทางไทย
ช่องวันเนี่ย
หนังเข้าใหม่บ่มามาพี่น้อง
อืมแซ่บ
แบบว่าเออดีใจเลย
แบบเราเอามาเขาอ่ะ
แซ่บเนอะเฮ้ยเนาะ
มา
ด้วยปากเลย
หมดแล้วข้าวเพิ่น
มันก็ได้ ว่าติดปากเจ้า
มา แมวน้อยอยากเขา
แซ่บอีหลีแหละ ลุงเอ้ยเอาอาหารให้แมวหน่อยลูก
แมวน้อยอยากแล้ว
เขาวะ
เจ้าอ้นหูห้อยค่ะเอามาเอาน้ำข่อยเฮ้ย
ข้าวเหนียวยังอยู่เลย
มันบ่เข้ากัน
แม่นอยู่เนาะขัวกับต้มไปกินกับข้าวเจ้าพี่น้อง
อ้น อ้น เจ้าหูเข่าน้อยโพดแล้ว
ว้าวเสียงเพิ่นขูดหมอ
อืมนั่นแหละเห็ดแซ่บ
คิดว่าจะบ่แซ่บ
เห็ดแซ่บแล้วมีเบิ้ลจังวะเอามาเอาน้ำข่อยเลย
หืม
มาเอาน้ำข่อย
แล้วไม่จ้ะฉันจะบุย
ข่อยอิ่มแล้วมันมาเอาน้ำข่อยนะ
เอากินข้าวเหนียวก็ได้
หมดแล้วข้าวนะ
แซ่บพี่น้อง
ปันข่าวของพัวก่อน
พอแล้วให้พอแล้วฉันจะบุยแม่แล้วมา
อืม นมในตู้เย็นเนี่ยโอนเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ค่ะสามิงขอลาไปก่อนเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากทุกๆช่องแน่เด้อพี่น้องอยู่ดีแม่ง
ขอบคุณผู้เห็ดกับเขาวให้กินเด้อให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณพี่น้อง
โอ้ย
<laughs> ให้มีคนติดตามเป็นล้านเป็นแสน
ฮ่าฮ่า
ให้
เอ้ยขอบใจ
แสน
ขอบใจ
subscribe <laughs> บ๊ายบายจ้า
สบายดี